TV Sony 50 นิ้วนะครับ ลูกค้าจากกรุงเทพส่งซ่อม อันนี้ก็ผมก็ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอาการมันจะเป็นอาการ เปิดติดโลโก้แล้วก็ดับนะครับ เปิดติดโลโก้แล้วก็ดับบางครั้งดูได้นะครับ บางครั้งก็ดูไม่ได้ บางทีก็ มาจับบอร์ดขยับบอร์ดก็ restart นะครับ ดับไปเองนะ อาการนี้ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับ ก็รับ บริการนะครับวิธีการซ่อมก็ผมทำการ rebond ขาใหม่นะครับ อบใหม่ rebond ขาใหม่อบใหม่นะครับตัวนี้ test แล้วก็ใช้งานได้ปกติก็จะส่งกลับวันนี้นะครับผม โดยคนส่งนี่ไป test วันนี้ก็เลยจะมารีวิววิธีการ ส่งกลับให้ลูกค้าว่าส่ง ลูกค้าส่งมาซ่อมร้านยุทธนาโทรทัศน์คอมพิวเตอร์เนี่ย ชัวร์ไหมนะครับ ส่งกลับได้ไหมอะไรเงี้ยกลัวว่าลูกค้าบางคนเขาไม่มั่นใจว่า ส่งมาแล้วเครื่องจะสูญหายนะครับ จริงๆก็ส่งกลับทุกเครื่องนะครับ จะซ่อมได้หรือไม่ได้เราส่งกลับอยู่แล้วนะครับผม ก็ส่งกลับวันละ2เครื่องนะครับ3เครื่อง2เครื่อง1เครื่องก็แล้วแต่ เมื่อวานก็2เครื่องวันก่อนก็2เครื่องนะครับ แล้วแต่ว่า ลูกค้ามาซ่อมนะครับอันนี้ก็เราจะทำการแพ็คเราจะใช้กล่องเดิมของลูกค้าส่งมานะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องเดิมกล่องใหญ่เลยนะกล่อง55นิ้วเดี๋ยวผมจะ ทำการแพ็คใส่กล่องนะครับเพื่อป้องกัน การกระแทกอย่างนี้ก็สุดยอดเลยครับ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการส่งกลับ คืนลูกค้า จากกรุงเทพนะครับอันนี้นะจากกรุงเทพ เดี๋ยวเราจะทำการจัดรูปแบบกล่องก่อน วันนี้เราก็ยัดลงไปแล้วนะครับ ยัดลงไปเรียบร้อยแล้ว ใส่โฟมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โฟมอัดไว้ก่อน เรียบร้อยนะครับปิดโฟมเรียบร้อยครับ อุปกรณ์ลูกค้านะครับ นี่ก็ จะเป็นหน้าร้านของเรานะครับ สำหรับใครที่ส่งมาซ่อมที่ร้านยุทธนาโทรทัศน์คอมพิวเตอร์ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราซ่อมเสร็จแล้วก็จะ แพ็คส่งให้ท่านเรียบร้อยเลยนะครับผม ของร้านเรานี่ซ่อมจริงส่งจริงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของผู้ที่ ส่งมาซ่อมนะครับ นะครับส่งมาจากคุณสมศักดิ์ กรุงเทพนะครับอันนี้เราก็จะส่งกลับวันนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวบริษัทขนส่งด้วยนะครับ ว่าผมจะส่งกลับบริษัทไหนนะครับเพราะว่าผมไม่ส่งเคอรี่ไม่ส่งแฟลชนะ ผมจะส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับเพราะว่าสินค้าเราจะได้ไม่แตกนะครับ จอเราจะได้ปลอดภัย safety นะครับ แล้วก็ เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ผมก็จะเดินทางไปที่ขนส่งนะครับนิ่มเอ็กเพรสนะครับเพราะว่า <coughs> ช่วงนี้ผมจะเลือกใช้นิ่มนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็น ขาไปหรือขากลับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอำเภอบางสะพุงจะไกลอยู่นะ ไกลจากร้านผมอยู่นะครับนิ่มเอ็กเพรสนะครับ ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นแฟลชเป็นเคอรี่อะไรบางทีเขาก็เข้ามารับเอาที่ร้านก็มีถ้าเป็นชิ้นเล็กนะ แต่ว่าพวกชิ้นใหญ่ๆแล้วก็จะต้องเดินทางไปส่งเองนะครับ นู่นเราอยู่สายรอบเมืองนั่นแหละครับผมนิ่มเอ็กเพรส
ก็ขับรถเดินทางออกมาเองนะครับไกลอยู่นะ โอ้ข้างหน้านี่เป็นตลาดลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมว่าจะไปเดินดูตลาดลอตเตอรี่สักหน่อยนะครับ เพียบเลยคนมาซื้อลอตเตอรี่
ถึงแล้วครับมีด่านด้วยวันนี้มีด่านด้วยอันนี้ผมก็จะเลี้ยวก่อนด่านนะครับ เพราะรู้สึกว่าจะตรวจเลย ตำรวจเยอะครับวังสะพุง อันนี้ก็จะมานิ่มเอ็กเพรสนะครับ ขนส่งก็จะอยู่สายนอกนี่แหละมาส่งอาทิตย์นี้นี่มาส่งหลายรอบแล้วนะ ถึงแล้วครับจะเห็นรถปิกอัพจอดอยู่ด้านนี้ ตรงนี้นะครับนิ่มเอ็กเพรส การชั่งกิโลกันนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ วัดปริมาตร อันนี้ก็เราก็จะมาส่งที่นิ่มเอ็กเพรส สาขาบางสะพุงนี่แหละครับ สุดยอดเลย อันนี้ก็ใครที่ส่งมาซ่อมก็มั่นใจได้นะครับว่าเราส่งให้จริงครับ ซ่อมได้ซ่อมไม่ได้แล้วก็จะส่งคืนให้นะครับไม่ต้องห่วงว่าเครื่องท่านจะสูญหายนะครับ แล้วก็เลือกส่งบริษัทที่มาตรฐานด้วยนะครับ นี่ก็ นิ่มเอ็กเพรสเรียบร้อยนะครับผม405 บาทค่าส่งนะ ก็จัดการส่งเรียบร้อยยังไงต้องขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับ ส่งทีวีมาซ่อมร้านเราก็แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วเครื่องนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จัดส่งให้เรียบร้อยเร็วครับมาเมื่อวาน ส่งมาเมื่อวานวันนี้ก็ซ่อมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่งกลับวันนี้เลยนะครับผม